ศัตรูจะเดินเข้ามาหาเราเนาะเราเปิด ultimate นะครับ นี่เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เรายิงฟรีได้เลยนะ creep ป่าล่ะ เราสามารถผลัก creep ป่าได้ไหม ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเดินเข้ามาหาเราได้นะดีเพื่อนๆชาว
สวัส
mobileLegends นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NRG Gaming TV นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮีโร่ใหม่นะครับ ก่อนที่ฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับ เขาก็จะมาในเซิร์ฟเวอร์ทดลองก่อนนะฮะ นี่ไง เป็นฮีโร่นักยิงนะครับผม เมลิกสานะครับ skill แรกนะครับ skill ติดตัวเมลิกสาสร้างความเสียหาย 200%แก่ unit ที่ออกมา มาดู skill ที่ 1 นะครับ ดูการสไลด์ของข้าและความเร็วโจมตีที่เพิ่มขึ้น 50% ให้ดีๆ เอฟเฟกต์จะอยู่ได้ 3 วินาทีโอ้เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มาดู skill ที่ 2 นะครับ ไปเลย หมัดเดลนะครับ โยนหมัดเดลออกไปเพื่อสร้างความเสียหายกายภาพ 150 บวก 80% โจมตีกายภาพทั้งหมดแต้ม แล้วเอาชีวิตเจ้านั่นแขวนไว้กับหมัดเดลซะ จากนั้นที่เหลือก็ปล่อยให้หน้าที่ของข้าสุดยอดไปเลยจริงๆ skill ที่ 3 คัดเดลป้องกันข้าด้วย คัดเดลป้องกันข้าด้วยใน 4 วินาที อย่าให้คนเลวเข้ามาใกล้นอกจากข้าสั่งนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิว skill กันนะครับ นี่ตรงนี้ยังมีตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนะครับผมชาเวล ถ้าใครอยากให้พี่รีวิวต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้ยอดดีพี่ก็จะมารีวิวอีก skill ติดตัวนะครับผมจะสร้าง damage ให้แก่ creep นะครับ 200% นะครับ จะโจมตี creep แรงขึ้น 200% นี่ครับ skill ติดตัวจะทำให้เราเคลียร์เลนได้ไวขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่าเราตี creep นะครับตีคน 190 แล้วก็ตี creep 400 นะครับ skill ที่ 1 นะครับ สไลด์แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ สไลด์จะไม่สร้างความเสียหายให้ศัตรูเนาะ นี่ครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี ความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลที่เราอัพเข้าไปนะครับ นี่เลเวลตันก็จะเป็น 75% นะครับผม มาดู skill ที่ 2 ของลิซ่านะครับ นี่ เห็นไหมลิซ่าจะโยนหุ่นเข้าไปนะครับผมโยนหุ่นเข้าไป แล้วก็ตอนเราโจมตีนะครับ หุ่นก็จะช่วยเราตีด้วยนะครับ damage จะเท่าของ damage เราเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ ก็จะแปลว่าเราได้โจมตีมา 2 เท่านะครับ มาดู skill ultimate นะครับผม นี่ skill ultimate นะครับ เราจะสร้างโล่นะครับ เหมือนสร้างโล่แบบไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้เรานะครับ จะผลักศัตรูออกไปเลยนะครับผม คือแบบอย่างเท่นะครับ นี่ ครับ ถ้าเราผลัดศัตรูไปใกล้กำแพงนะครับ จะมีแบบ damage เล็กน้อยมาผลัดศัตรูอีกทีนะครับ นี่ เริ่มจาก skill 1แล้วก็ skill 2นะครับผม นี่ skill 2นะครับ ถ้าเราปาหุ่นไปนะครับ skill 1เราสไลด์นะครับ หุ่นก็จะสไลด์ตามเรานะครับ นี่ สไลด์ตามที่ทางที่เราสไลด์ไปนะครับ นี่ นะครับผม ในจังหวะที่เราสไลด์นะครับผม เราโจมตีปกตินะครับ จะ reset skill ของเราเนาะ น่าจะช่วย reset skill เรา 0.2 วินะครับผม นะครับ ถ้ามี 3 ตัวนะครับ โยนไปนะครับ ถ้ามันอยู่ในวงกลมนี่ครับโจมตี อย่างเจ๋งอ่ะ เพื่อนๆ ดูดิ อย่างเท่ นี่เชื่อมกัน โอ้โห ถ้าแบบเคลียร์5ล่ะ ถ้าเราเคลียร์5คนอ่ะ ถ้า5คนแบบเขา teamfight นะครับ teamfight แบบมี5คนนี่ครับโยนไป ดูดิท่านผู้ชม มาดู skill ที่3นะครับ skill ผลัดนะครับผม สามารถผลัดศัตรูออกไปได้นะ ดูนี่ครับ นี่ ผลัดออกไปแล้วครับผม สามารถผลัดศัตรูออกไป ถ้าศัตรูอยู่ไกลล่ะ เราจะทำไง สามารถ combo อย่างนี้ได้ครับ ให้เราใช้ skill 1นะครับ นี่เราจะสามารถย้ายวงของเราออกไปได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ถ้าเราเดินออกนะครับผม skill ก็จะหายไปนะครับ ไม่สามารถใช้ flicker ด้วยนะครับ ใช้ flicker ก็ไม่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ ใช้ได้แค่ skill 1นะครับ นี่ครับ เราย้ายครับ นี่ อ้าว หายไปละ น่าจะต้องอยู่ในวงแล้วก็สไลด์ออกไปนะครับ นี่ ก็ผลัดออกไปได้ไกลพอสมควรเลยครับ ถ้าเรายิ่งไปใกล้ศัตรูนะครับ ศัตรูก็จะยิ่งผลัดออกไปจากวงของเราเนาะ นี่ครับ โอ้โห มันถ้าเราผลัดเขาก็เปรียบเสมือนเรา stun ศัตรูนะครับ creep ป่าล่ะ เราสามารถผลัด creep ป่าได้ไหม ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเดินเข้ามาหาเราได้นะ ศัตรูจะเดินเข้ามาหาเราเนาะ เราเปิด ultimate นะครับ นี่เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เรายิงฟรีได้เลยนะ แต่ว่า skill ultimate ไม่สามารถดันหลอดได้นะครับผม หลอดสามารถมาเข้ามาได้นะครับ หลอดกับเต่านะครับ ไม่สามารถกันหลอดกับเต่าได้นะครับ โอ้โห แรงอ่ะ โอเคสำหรับการรีวิวเมลิซ่าตัวนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ให้พี่รีวิวตัวใหม่ตัวนี้นะครับอะไรชานะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะพี่ก็จะรีวิวให้ดูนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย